ซุปเปอร์ซับขอพาทุกท่านย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นเรื่องราวความบาดหมางของสองทีมยักษ์ใหญ่ เออ ตอนนี้ก็คงจะเป็นยักษ์หลับแห่งเกาะอังกฤษนะครับ สองทีมที่ว่านั้นก็คือ manchester united และลิเวอร์พูล จุดเริ่มต้นของเรื่องราวความบาดหมางนี้ต้องย้อนไปถึงช่วงยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ลิเวอร์พูลถือว่าเป็นเมืองท่าสำคัญ ส่วนแมนเชสเตอร์ก็เป็นเมืองแห่งอุตสาหกรรม ทั้งสองเมืองอยู่ห่างกันไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ทำให้เรือขนวัตถุดิบป้อนโรงงานในเมืองแมนเชสเตอร์ต้องเทียบท่าที่เมืองลิเวอร์พูล วัฒนธรรมของทั้งสองเมืองเรียกว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงก็ว่าได้ เหล่าสเกาเซอร์ถูกชาวแมนคูเนียนมองว่าเป็นพวกขี้เกียจรอกินค่าตงจากการขนส่งสินค้าไม่ยอมทำอย่างอื่น ส่วนชาวแมนคูเนียนก็ถูกเหล่าสเกาเซอร์เหยียดหยามว่าเป็นพวกสกปรก มือเปื้อนอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ มีการเปิดใช้งานคลองแมนเชสเตอร์ทำให้เรือมาเทียบท่าที่เมืองแมนเชสเตอร์ได้โดยตรง ส่งผลให้ชาวลิเวอร์พูลตกงานเป็นจำนวนมาก จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ทั้งสองเมืองเกลียดชังกันอย่างมาก และแน่นอนว่าย่อมส่งผลมาถึงเกมฟุตบอลด้วยเช่นกัน ทั้งสองทีมขับเคี่ยวแย่งชิงความเป็นใหญ่เหนือเกาะอังกฤษมาอย่างยาวนาน แต่หากย้อนกลับไปในยุคเริ่มแรกสมัยที่ manchester united ยังใช้ชื่อทีมว่านิวตันฮีท ช่วงนั้น manchester united ยังเป็นเพียงลูกไล่ของลิเวอร์พูล นัดแรกที่ทั้งสองทีมเจอกันในฤดูกาล หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ นิวตันฮีทจบอันดับสุดท้ายของดิวิชั่นหนึ่ง ส่วนลิเวอร์พูลเพิ่งแยกออกมาจากเอเวอร์ตันได้สองปี แล้วก็เริ่มเข้าสู่ระบบลีกเป็นปีแรก ในปีนั้นลิเวอร์พูลจบด้วยการเป็นแชมป์ดิวิชั่นสองด้วยสถิติสวยหรูไม่แพ้ใครถึง ยี่สิบแปด จาก สามสิบสอง นัดทั้งฤดูกาล ทั้งสองทีมต้องมาเจอกันในเทสแมตช์ตามกฎการเลื่อนชั้นในสมัยนั้น ที่ทีมอันดับสุดท้ายของดิวิชั่นหนึ่งต้องมาเตะกับทีมแชมป์ดิวิชั่นสอง และเป็นลิเวอร์พูลแชมป์ดิวิชั่นสองที่ต้อนเอาชนะนิวตันฮีททีมอันดับสุดท้ายของดิวิชั่นหนึ่งไป สองประตูต่อศูนย์ที่อีวูดพาร์ค เลื่อนชั้นขึ้นมาเตะดิวิชั่นหนึ่งได้สำเร็จ พร้อมกับทีมนิวตันฮีทลงไปเล่นในดิวิชั่นสอง สร้างความสะใจให้กับเหล่าสเกาเซอร์เป็นอย่างยิ่ง ช่วงกลางทศวรรษที่ หกสิบ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ทั้งสองทีมสู้กันอย่างดุเดือด บิลแชงลี่ของลิเวอร์พูลและเซอร์แมตต์บ๊อบบี้ของ manchester united ต่างมีทีมที่ยิ่งใหญ่ผลัดกันครองแชมป์ลีกอยู่เพียงสองทีม แต่แล้วชาวแมงก็ได้เป็นฝ่ายเฮลั่นเมื่อ manchester united ชุดบ๊อบบี้เบสที่มีบ๊อบบี้ชาตันและจอร์จเบสประกาศศักดาคว้าแชมป์ยุโรปได้เป็นทีมแรกบนเกาะอังกฤษ แต่เมื่อเข้าสู่ทศวรรษที่ เจ็ดสิบ ต่อเนื่องถึงทศวรรษที่ แปดสิบ เสียงของชาวแมงก็ต้องเงียบลง เมื่อลิเวอร์พูลได้มียอดกุนซือทั้งบิลแชงลี่ บ๊อบเพสลี่ และโจเฟแกน พาหงแดงคว้าแชมป์ลีก สิบเอ็ด จาก สิบแปด ฤดูกาล และคว้าแชมป์ยุโรปได้ถึง สี่ สมัย ทิ้งให้แฟนผีนั่งทำตาปริบๆ เพราะตั้งแต่หมดยุคทองของชุดบ๊อบบี้เบส ผลงานของ manchester united ก็สารวันเตี้ยลง จนถึงขั้นตกไปเล่นในดิวิชั่นสอง เมื่อจบฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แต่ฟ้าหลังฝนย่อมสว่างสดใสเมื่อชายวัยกลางคนนามว่าอเล็กซ์เฟอร์กูสันก้าวมาสู่โอลด์แทฟฟอร์ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก แม้ผลงานช่วงแรกของอเล็กซ์เฟอร์กูสันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ที่การแข่งขันลีกสูงสุดของอังกฤษเปลี่ยนจากดิวิชั่นหนึ่งมาเป็นพรีเมียร์ลีก การรอคอยแชมป์ของชาวแมงก็หยุดลงเมื่อ manchester united คว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ และหลังจากนั้น manchester united ก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาประดับตู้ที่โอลด์แทฟฟอร์ดอีกมากมายและแซงหน้าลิเวอร์พูลไปแล้วในตอนนี้ ความภูมิใจของหงส์แดงในเวลานี้คือการคว้าแชมป์ยุโรป ห้า สมัย ส่วนผีแดงมักยกเรื่องแชมป์ลีก ยี่สิบ สมัย มาล้อเลียนลิเวอร์พูลที่ไม่ได้สัมผัสแชมป์ลีกต่อเนื่องมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี แม้วันนี้ทั้งสองทีมจะยังไม่สามารถกลับไปสู่จุดสูงสุดที่เคยทำได้ แต่ความสำคัญในนัดที่ทั้งสองทีมมาพบกันไม่เคยลดลงเลยแม้แต่น้อย